สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับแต่ที่สีแดงนะฮะอาทิตย์ที่18นะครับเดือนกุมภานะฮะ วันนี้ก็เรียกว่ามีฤกษ์งามยามดีนะครับในหลายเรื่องเหมือนกันนะฮะ วันนี้ใครที่ตั้งใจอยากจะ เรียกว่าทำสวยทำหล่อนะฮะเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมนะครับอยากซื้อ ของใหม่ๆมาใช้โอเคก็ใช้วันนี้ได้ครับหรือจะซื้อเสื้อผ้าใหม่นะฮะเรียกว่านุ่งห่มเสื้อผ้าใหม่เสื้อผ้าอาภรณ์ใหม่ๆนะครับก็เรียกว่าใช้วันนี้ได้นะครับรวมถึงวันนี้ เรื่องของบ้านและรถนะครับก็สามารถทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้านและรถได้นะครับบางทีคุณอาจจะตั้งใจอยากจะ จัดบ้านใหม่ครับ Big Cleaning Day นะครับเอาของไม่ใช้ออกไปนะครับ บางคนก็เป็นวันที่เลิกย้ายออกจากบ้านกันก็ได้นะครับหรือนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านก็ได้นะครับ สมัยก่อนเขาก็ดูฤกษ์ดูชัยดูฤกษ์ดูยามเนาะเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาก็เชื่อว่ามีของมีองค์นะฮะอะไรบางอย่างนะครับที่สถิตอยู่นะครับแล้วพอจะนำเข้าบ้านเนี่ย ถ้าเลือกไม่สะดวกก็บอกว่าเดี๋ยวเทพจะทะเลาะกันนะฮะก็มีนะครับนี่เขาก็ใช้ฤกษ์แบบนี้ด้วยนะฮะในการนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านหรือว่าหาฤกษ์เอา ของที่เป็นมงคลเข้าบ้านนะครับแต่ปัจจุบัน ก็ถ้าสะดวกก็เข้าอะไรเงี้ยนะฮะเอาแล้วแต่ว่าบางคนถือก็ โอเคดูฤกษ์ดูยามได้เพราะว่าไม่รีบร้อนนะฮะแต่ถ้าใครที่มากินสบายๆเมื่อไหร่ก็ได้ก็เอาตามสะดวกนะครับโอเคนะ แล้วก็เรื่องที่เกี่ยวข้องกับรถนะครับ บางคนตั้งใจ อยากจะซื้อรถก็ได้นะครับเอารถเข้าศูนย์เอารถเข้าอู่ก็ได้นะครับหรืออย่างคือช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่ เรียกว่า แต่งรถนะก็ได้นะครับบางคนก็เอารถเข้าล้างรถก็ได้นะอะไรก็ตามที่เป็นมงคลนะฮะก็ทำเกี่ยวกับสิ่งนั้นบ้านรถนะครับ ตัดสินใจเรื่องสำคัญ ถ้าวันนี้คุณจำเป็นต้อง ตัดสินใจเรื่องอะไรบางอย่างหรือช่วงนี้ต้องตัดสินใจหาเวลาตัดสินใจสักวันหนึ่งนะครับ จะเป็นวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้อะไรก็ตามนะฮะใช้วันนี้ได้นะครับ ถ้าเทียบระหว่างวันนี้กับพรุ่งนี้ฮะวันนี้ดีกว่านะครับในการตัดสินใจ เรื่องสำคัญสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักนะฮะหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามนะครับ การตัดสินใจต่างๆของวันนี้ มันจะส่งผลด้านบวกก็คือส่งผลดีนะครับหรืออย่างน้อยก็ดีกว่านะครับในการที่จะ สมมติว่าคุณมีช้อยให้เลือก A B นะครับไปไม่ไปมาไม่มากินไม่กินซื้อไม่ซื้อลาออกหรือว่าอยู่ต่อดีอะไรครับถ้าวันนี้ตัดสินใจ ไอ้สิ่งที่เราตัดสินใจเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในสถานการณ์ ในช่วงนั้นๆนะครับนี่ฮะก็เรียกว่าเป็น เลิกการตัดสินใจนะครับแล้วก็อีกอย่างคือช่วงนี้เลิกที่เกี่ยวข้องเรื่องการทำบุญนะครับช่วงนี้จริงๆทำบุญก็ได้ทุกวันแหละแต่ว่า สมัยก่อนเขาก็หาฤกษ์ชัยนะครับฤกษ์ยามดีๆจะได้เป็นมงคลพิเศษ สมัยก่อนการเดินทางบางทีมันลำบากนะครับ บางทีจะไปวัดต่าง เมืองเนี่ยโอ้โหเดินทางก็ต้องกลัวไข้ป่าโจรป่านะฮะอะไรก็ตามนะครับระหว่างทางศึกษาล่าสัตว์นะฮะเขาก็เอาฤกษ์ดีๆเพื่อ ที่จะเดินทางปลอดภัยนะครับในยุคปัจจุบันมันก็ง่ายนะครับในการทำบุญ ใช้โทรศัพท์กิ๊กหนึ่งก็โทรใช้โอนเงินไปมูลนิธิต่างๆก็ได้โอนเงินไปวัดก็ได้นะครับยุคปัจจุบันมันง่ายนะฮะเอาตามสะดวกกันนะโอเคนะครับ โอเคต่อมานะฮะเรื่องของเลขและสีมงคลครับมีดังนี้ฮะเลขแรกครับที่ใช้ได้ดีพิเศษนะครับคือเลข3นะฮะ เริ่มที่3นะครับต่อมาคือเลข4นะครับ3 4นะครับแล้วก็9นะครับแล้วก็เลขสุดท้ายคือเลข5นะครับ ส่วนเลขที่วันนี้ เลี่ยงๆนะครับคือเลข6นะครับส่วนสีที่ถูกโฉลกครับมีนี้ฮะสีแรกคือสีแดงนะครับ สีต่อมาคือสีเขียวนะฮะสีต่อมาคือสีดำนะครับสีสุดท้ายคือสีม่วงครับส่วนสีที่วันนี้ต้องเรียกคือสีฟ้านะฮะ แต่น้ำเงินใช้ได้นะครับเราต้องเลือกซ้ายขวาวันนี้เลือกซ้ายสักวันนะครับวันนี้ฝั่งซ้ายด้านซ้าย อะไรเส้นซ้ายไว้นะครับโอเคนะ วันนี้ขออนุญาต ใส่หมวกนะฮะ เป็นผ้านะครับเพราะว่าผมยุ่งเยอะมากนะฮะ ช่วงนี้ ใบเล็กเพิ่งตื่นไม่นานนะฮะผมเลยยุ่งนะครับลองรวบๆแล้วมันไม่ค่อยเรียบร้อยนะฮะก็เลยหาอะไรปิดหน่อยก็ดีนะฮะโอเคเนาะแล้วก็ นี่ครับนี่ ช่วงดาว3ดวงย้ายนะครับก็คือหลังวันที่15ไอ้14ที่ผ่านมานะฮะ13 14ดาวย้ายนะครับ มันก็จะมีเรื่องดีๆก็มีบอกไปแล้วนะครับมีคลิปที่เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับต้องรีบเรื่องงานต่างๆหรือว่า อะไรที่เราคอยมันจะสำเร็จอะไรนะฮะแต่ว่า เรื่องที่ต้องระวังก็มีนะครับอันนี้ก็ต้องเตือนไว้นะครับก็คือเรื่องแรกคือนี้ฮะจริงๆมีหลายเรื่องนะครับอันนี้ผมก็ยกตัวอย่างเฉยๆครับ ศัตรูนะในเรื่องงานใครที่มีศัตรูนะครับ ช่วงนี้นะจริงๆไม่ใช่แค่งานอย่างเดียวนะครับมันจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะฮะศัตรูจะเล่นงาน จับผิดอิจฉาริษยา หาวิธีกลั่นแกล้งรังแกนะครับใดๆก็ตามอะไรที่เกี่ยวกับพวกคนที่ไม่ค่อยชอบหน้าเราหรือบางทีคนที่เราไม่ค่อยชอบหน้าเขาก็ได้นะฮะ เนี่ยเขาคนเหล่านั้นนะฮะเขาจะทำให้เราหงุดหงิดนะครับในช่วง จากนี้ไป1เดือนนะครับฉะนั้นถ้าใครที่มีศัตรูที่ทำงานนะครับก็ระมัดระวังนะครับหรือว่าอย่าประมาทนะฮะ หรือต้องทำงานร่วมกับใครที่เราไม่ค่อยไว้วางใจนะครับจริงๆอาจจะไม่ใช่ศัตรูโดยตรงก็ได้ แต่ว่า มักจะสร้างปัญหากับเรานะครับ คนที่มักสร้างปัญหากับเราช่วงนี้เขาจะ top form เลย เขาจะสร้างปัญหาให้กับเราวุ่นวายวุ่นวายอีกแล้วนะครับฉะนั้นก็ระมัดระวังคนเหล่านี้หน่อยนะครับนี่ยังรวมถึงเรื่องของมันมีปัญหาเรื่องความรักนะฮะช่วงนี้ดาวศุกร์โคจรในเรือนดาวเสาร์นะครับ เรื่องความรักอึดอัดใจไม่สบายใจทุกข์วิตกกังวล บางคู่ก็อาจจะมีการเลิกกันก็มีนะฮะ หรือไม่ลงรอยกันนะครับหรือว่า พักยกนะครับหรือว่าเบรกนะครับในการคบหากันสักระยะหนึ่งนะฮะแล้วพอ เขาเรียก take a break นะฮะ ก็ช่วงที่ ไว้อารมณ์ดีๆหรือว่าสบายใจค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะฮะ เอาจริงๆนะมันมีสถิตินะฮะใครที่แบบ พักใจไว้ก่อน นะครับแยกย้ายกันสัก ครึ่งเดือนเดือนหนึ่งก่อนนะฮะแล้วอีกเดือนหนึ่งค่อยมาทบทวนกันว่าเราขาดกันได้หรือเปล่านะขาดจากกันได้หรือเปล่านะฮะ ส่วนใหญ่นะครับ บอก 90% ฮะ10 คู่ก็มีคู่เดียวที่ โอ้รู้สึกว่ายังไงก็ขาดกันไม่ได้ก็กลับมาแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เบรกแล้วก็เหมือนก็เลิกเลยนะครับเปอร์เซ็นต์ของการเลิกมันสูงกว่านะฮะก็มีแบบนี้ด้วยนะครับนี่ฮะแล้วก็รายจ่ายพิเศษนะครับจริงๆมีข้อนะฮะมันจะมีเรื่องของการถูกเลื่อนนัดผิดนัดบ่อยนะครับช่วงนี้คุณเตรียมความพร้อมเตรียมอารมณ์ได้เลยว่า ช่วงนี้จะมีเหตุการณ์นะครับในการถูกเลื่อนนัดผิดนัดนะครับหรือถูก เอกสารสูญหายนะครับตกหล่นนะครับแต่เรื่องการนัดหมายเนี่ยอันนี้มันจะเห็นชัดเจนหน่อย ใครที่นัดต้องระวังนะครับใครที่นัดในการชำระเงินเรานะฮะ เขาอาจจะ บอกเงินยังไม่จ่ายนะเอาไปเท่านี้ก่อนนะฮะ คุยกันก็คุยเต็มราคาแต่พอตอนจ่ายครึ่งเดียวอะไรเงี้ยคือต้องระวังใครที่รับปากถ้าเรื่องงานก็โอเคเขาอาจจะเลื่อนคุณก็ต้องเตรียมมาตรการคือเราไม่ปล่อยตามนั้นนะครับคุณเตรียมมาตรการไว้เลยถ้า งานช่วงนี้ นัดว่าจะส่งในวันนั้นวันนี้นะฮะหรือว่า เราสั่งผลิตของนะครับถึงเวลา ส่งไม่ทันนะครับแล้วมาบอกก่อนหน้าสักวันสองวันเดียวอะไรเงี้ยมันก็ไม่ทันถูกไหมครับฉะนั้น ถ้ามีการนัดหมาย หรือมีกำหนดการอะไรก็ตามนะครับที่เกิดขึ้น ในช่วงจากนี้ไป1เดือนคุณตั้งข้อสังเกตไว้ได้ว่าโอกาสที่จะเลื่อนมีสูงนะครับคุณต้องเตรียมมาตรการหรือว่าเตรียมล็อกคำพูดเข้าไปก่อนนะฮะทำยังไงก็ได้ต้องมีมัดจำต้องอะไรนะฮะเขาจะได้ไม่มาบิดพลิ้วในคำพูดของเรานะครับโอเคนะฮะก็จริงๆมีรายละเอียดเยอะมากเข้าไปชมได้นะครับ ผมขึ้นชื่อเรื่องอะไรเนี่ยฮะรายจ่ายพิเศษศัตรูเรื่องงานมีปัญหาเรื่องแฟนนะฮะเนี่ยหน้าปกเป็นอย่างนี้นะครับก็ไปหาดูได้นะครับโอเคฮะประมาณนี้นะครับวันนี้ก็วันหยุดนะฮะใครหลายคนก็จริงๆวันนี้ผมลงคลิปของวันเสาร์นะฮะเพราะนั้นถ้าวันเสาร์เป็นวันพระนะครับวันนี้ก็วันอาทิตย์นะฮะ ผมลืมพูดถึงวันพระเนี่ยเมื่อวานนะครับไม่เป็นไร ใครที่ไปไหนทำอะไรก็ตามก็ต้องระมัดระวังนะครับเป็นพิเศษนะฮะในเรื่องการเดินทางนะครับแล้วก็การนัดหมายนะฮะอ๋ออีกภัยหนึ่งนะฮะอันนี้ต้องระวัง ลูกหลาน สัตว์เลี้ยงนะครับ จากนี้ไปจะเริ่มมีข่าวเรื่อง ร้ายๆเรื่องที่แบบ ที่มีปัญหาต่างๆนานาครับเกี่ยวกับเด็กนะฮะเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับถูกรังแกนึกว่า ถูกทำร้ายนะครับหรือว่าเด็กประมาทพลาดพลั้งนะครับไปเล่นน้ำ มีอุบัติภัยต่างๆนะครับทางน้ำทางอะไรพวกนี้ฮะหรือภัยถูกกลั่นแกล้งรังแกหรือว่าถูกทำร้ายนะครับฉะนั้นใครที่มีลูกหลานสัตว์เลี้ยงครับช่วงนี้ดูแลเขาให้ดีๆนะฮะหรือว่าถ้าใครที่ฝากใครเลี้ยงอยู่ก็คอยดูคอย สังเกตนะครับดีๆนะฮะช่วงนี้ถ้ามีลูกมีสัตว์เลี้ยงก็ถ้าจะออกไปข้างนอกก็คอยจับตาดูดีๆฮะอย่าให้คลาดสายตานะฮะบางคนผมเจอนะฮะประเภทแบบ ว่ายน้ำนะฮะแล้วก็เด็กก็จมน้ำนะครับเนี่ยต้องระวังนะครับโอเคนะก็เล่าประมาณนี้ครับ จบครับขอบคุณที่ติดตามนะฮะขอบคุณ Super Thanks นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกๆวันที่ได้พบเจอกันดีใจที่ได้เจอกันนะครับทุกๆวันหรือว่า ใครที่ว่างเข้ามาแล้วกันนะฮะใครที่ไม่ว่างโอเคไม่เป็นไรครับ แล้วดูดวง12ราศีต่อครับ ชาวราศีเมษครับพฤษภราศีเมถุนฮะเริ่มที่ราศีเมษครับวันนี้คนราศีเมษครับมันมีดาวเรียกว่าเด่นนะฮะ วันนี้คุณอยากทำอะไรบ้างนะฮะอยากทำอะไรทำเลยนะครับเพราะว่าจังหวะดาวมันเด่นนะครับการแก้ปัญหาการเจรจาการพูดคุยการเดินทางการเที่ยวนะ วันนี้ดาวหลายดวงมันส่งผลบวกนะครับใน กิจกรรมที่ทำนะครับหนึ่งนะฮะถ้าทำงานมีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะฮะแล้วก็มีคนช่วยเหลืออุปสรรคต่างๆแก้ไขปัญหาได้หมด2นะครับถ้าใครที่ไม่ทำงานไปเที่ยววันนี้จะมีความสุขพิเศษครับมันมีดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางหรือว่าการไปหาใครหรือว่ามีได้กินของอร่อยนะครับมันเรียกว่าเป็นวันที่เหมาะกับการทำเรื่องสำคัญนะครับแต่ว่าไม่ใช่มันไม่มีอุปสรรคนะฮะบางทีการเดินทางเจอคนพูดมากหรือว่าคนใกล้ตัวงี่เง่าบ้างอะไรก็ตามคือเรื่องปกตินะครับเพียงแต่ว่าถ้าภารกิจสำคัญวันนี้สำเร็จถ้าไปเที่ยวก็มีความสุขหรือภารกิจได้พบเจอใครก็โอเคประสบเรียกว่ามีความสุขดีนะครับสำคัญอย่างคือเงินนะฮะเงินมีข่าวดีเรื่องเงินนะฮะค้าขายจะมีกำไรพิเศษ มีโอกาสได้เงินพิเศษพิเศษนะครับรวมถึงมีโอกาสได้ เรียกว่าโชคลาภฟลุกๆนะฮะว่าไปนะฮะวันนี้ จริงๆก็เหมาะกับการทำ หรือว่าซื้อของที่อยากได้มานานนะครับบางทีคุณตั้งใจจะซื้อของสำคัญสำคัญ ใช้วันนี้ได้นะฮะหรือวันนี้ถ้าอยากคุยเรื่องสำคัญคนสำคัญก็ใช้วันนี้ได้นะฮะ วันนี้ถ้าอยากเคลียร์บ้าน จัดการเรื่องต่างๆนานาก็ใช้วันนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับวันนี้ก็ถือเป็นวันที่ดีในเรื่องที่เราอยากทำเป็นพิเศษนะครับโอเคนะ นี่ว่าไปนะ บางทีมันก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการเงินนะครับถ้าใครค้าขายบอกขายดีถ้าลงทุนลงทุนได้วันนี้เหมาะกับการไหว้พระขอพรนะฮะถ้าใครที่ ต้องการเดินทางไปทำบุญอะไรอยู่แล้วนะครับวันนี้จริงๆก็เหมาะกับการทำเรื่องสำคัญทำเรื่องที่เป็นมงคลนะฮะ อุปสรรคบ้างดีกว่านะครับวันนี้สิ่งที่ต้องระวังคือคนไม่ตรงเวลานะครับเงี้ยนัดหมาย อยู่ๆมาไม่ตรงเวลานะฮะอย่างนี้ก็ระวังนิดหนึ่งนะครับแล้วก็วันนี้ได้ ของกินอร่อยได้ซื้อของที่อยากได้มานานหรือได้เจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานนะครับใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับงานและเงินแล้วกันนะครับวันนี้ถือว่าแฮปปี้มีความสุขดีแล้วก็ถ้าต้องระวังก็คือเรื่องคนนะครับอาจจะพูดไม่เข้าหูกวนประสาทบ้างหรือมาไม่ตรงเวลานัดไม่เป็นนัดนะครับคือปัญหาจุกจิกนะครับโอเคนะ นี่ผมมองว่า วันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการทำในสิ่งที่เราอยากทำนะฮะโอเคครับ ต่อมาเรื่องความรักบ้างดีกว่านะฮะ ความรักวันนี้ดีอีกแล้ว วันนี้โดยภาพรวมถือว่าน่าพอใจนะฮะ ความรักเด่นถ้าใครที่โสดช่วงนี้รู้สึกดีกับใครให้คุยช่วงนี้ดวงมีเสน่ห์นะครับดวงเราเองมีเสน่ห์ การพูดการคุยการทำกิจกรรมต่างๆถือว่า วันนี้มีโอกาสที่จะสนิทกันมากกว่าเดิมหรือว่ามีโอกาสเป็นแฟนกันนะฮะหรือโอกาสที่จะใกล้ชิดสนิทไม่พอบางทีว่าไอวานขอให้ช่วยเหลือบางอย่างก็สามารถช่วยเหลือได้นะฮะต่อมาคนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับดาวความรักวันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับใครที่มีแฟนนะ เหมาะกับการไปไหนหรือปรึกษาหรือเรื่องต่างๆนานาเขาก็สามารถช่วยเหลือในเรื่องต่างๆนานาได้นะครับก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับช่วงนี้มุมดาวความรักมันเด่นอย่างคือใช้ไว้วานให้ซื้อของวานให้ทำเรื่องสำคัญสำคัญได้นะฮะหรือจะคุยเรื่องสำคัญ ในวันนี้ก็ได้ครับบางทีเรามีเรื่องไม่สบายใจเรื่องที่ อยากคุยอยากเคลียร์อยากจัดการ อยากทำข้อตกลง หรือจะ นัด ทำอะไรกิจกรรมอะไรด้วยกันเป็นพิเศษก็สามารถทำได้นะครับโอเคนะสมมติว่าคุณวันนี้อยากเคลียร์เรื่องสำคัญเราก็บอกแฟนนะฮะว่า เช้านี้ นะเดี๋ยวก็เคลียร์อะไรหน่อยนะฮะหรือว่าตอนเย็นๆหัวค่ำเจอกันหน่อยนะครับมีเรื่องจะคุยอะไรก็ว่าไปนะฮะก็บอกประมาณนี้นะครับโอเคเนาะ ต่อมาเรื่องของแต่เชื่อดิแฟนคุณ สะดุ้งทั้งวันนะฮะต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายครับวันนี้ร้อนในนะฮะปวดหัวแล้วก็ระวังนิดนึงคือ เรียกว่าเป็นไข้ครับร่างกายไม่ค่อยสบายสบายตัวแล้วก็ส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวครับโรคประจำตัวนะฮะต้องระวังนะครับแล้วก็เจ็บคอใครเป็นความดันต้องระวังเป็นพิเศษนะครับโอเคเนาะ ต่อมาครับชาวราศี พฤษภนะครับ เรื่องของกิจกรรมต่างๆวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับในการทำเรื่องสำคัญวันนี้การติดต่อเจรจาต่อรองเด่น ถ้า มีนัดหมายหรือทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับการเดินทางหรือออกนอกสถานที่นะครับหรือไม่ได้อยู่บ้านนะฮะ ออกไปข้างนอกเนี่ยวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับดาวพระจันทร์คือดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพรรคพวกเพื่อนฝูงการเดินทางนะฮะหรือการเข้าสังคม โคจรเป็นมหาอุดนะครับมหาอุดมันแปลว่า ดวงมันแข็ง ดวงมันเด่น มีโอกาสทำมาแล้วสำเร็จนะครับแปลว่าวันนี้ถ้า มีการต่อรองดีพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาดีเดินทางออกไปข้างนอกบ้านนะครับไม่ว่าจะทำการ มงคลต่างๆก็สำเร็จหรือทำการสำคัญใดๆก็ตามบางทีไม่ใช่มีอะไรหรอกครับไปกินไปเที่ยวนะครับนัดหมายพักพวกเพื่อนฝูงหรือว่าเจอคนในครอบครัวครับก็โอเคครับถือว่าวันนี้มีความราบรื่น แล้วก็มีเรื่องดีๆเข้ามาให้เราชื่นใจอาจจะได้ซื้อของที่อยากได้มานานนะครับถ้ามองนะฮะในช่วงนี้ราศีพฤษภดวงเด่นเรื่องของถ้าการงาน ก็วันนี้ประสบความสำเร็จดีนะครับน่าพอใจการเงินมีเกณฑ์ได้ซื้อของที่ถูกใจหรือจำเป็นต้องใช้เงินในส่วนต่างๆในมุมที่ เราจำเป็นต้องใช้นะฮะแล้วสามารถจะใช้แล้วแฮปปี้มีความสุขดีหรือง่ายๆคือ 1 ถ้าซื้อของก็ได้ของที่ดีราคาที่เราพึงพอใจข้อ 2 ถ้าค้าขาย ได้กำไรหรือว่ามีลูกค้าเก่าๆกลับมานึกออกไหมฮะว่า เรื่องการเงินมันเด่นทั้งเรื่องของการ รับแล้วก็ใช้นะครับต่อมาเรื่องของ ความรักนะครับ อันนี้ต้องเตือนนิดนึงครับ ชาวราศีพฤษภครับดาวความรักของเราคือดาวอังคารนะฮะช่วงนี้โคจรเป็นมหาอุดนะครับ ด้วยความที่มหาอุดเนี่ยมันเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์ถ้าเป็นอารมณ์ช่วงนี้ระวังแฟนจะขี้รำคาญหงุดหงิดง่ายนะครับหรือช่วงนี้ปากไวฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังการคุยและทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปัญหามีประเด็นอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ระวังการสนทนากับแฟนนะครับหรือกับคนที่รักนะครับบางทีถ้าโสด ก็ระวังการสนทนากับ คนที่เราจีบด้วยนะครับบางทีมันจะมี เรื่องสำคัญสำคัญหลุดออกไปนะครับบางทีเจอเขาล้วงความลับเรานะฉะนั้นใครที่โสดนะครับแล้วมี ความลับนะฮะก็ต้องระวังช่วงนี้เราจะหลุดพลั้งปากเรื่องส่วนตัวบางอย่างออกไปนะครับโอเคนะแต่ว่าถ้าคนที่เป็นคู่มีแฟนก็ระวังแฟนหึงหวงอย่างแรกนะฮะหรือแฟนอารมณ์เสียง่ายหงุดหงิดง่ายหรือบางทีแฟน มีความเป็นอีโก้นะฮะมีอีโก้ของส่วนตัวนะครับคือ ทำอะไรก็ตามรู้สึกว่าแบบ ไม่ค่อยอยากจะ ทำตามที่เราต้องการอะไรเงี้ยนะฮะคือมีความคิดเป็นของตัวเองสูงนะครับฉะนั้นก็ระวังเรื่องความขัดแย้งเล็กๆแล้วกันนะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับโอเคนะสุขภาพร่างกายช่วงนี้ระวังความดันไมเกรนแล้วก็ปวดหลังครับท่านอยู่ในวัยสวครับระวังโรคประจำตัวนะครับระวังมากๆเลยแหละแล้วก็เรื่องของระบบทางเดินหายใจมีปัญหาครับมีเสมหะในลำคอหรือว่ามีปัญหาเรื่องของระบบทางเดินหายใจเป็นหวัดเป็นหวัดใหญ่ติดเชื้อง่ายต้องระวังนะครับโอเคนะฮะ นี่ผมดู2ราศีนะฮะ ช่วงวันนี้ดูไม่ได้มีอะไรแบบสำคัญใหญ่ๆนักแต่ว่ามันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะนั้นก็ระมัดระวังใช้ชีวิตก็ระมัดระวังนิดนึงแล้วกันนะครับโอเคนะต่อมาครับชาวราศี เมถุนนะครับเรื่องของกิจกรรมต่างๆคนราศีเมถุนวันนี้เป็นวันที่เหมาะ กับการทำเรื่องสำคัญนะครับวันนี้ถ้าจะต้องเดินทางก็โอเค happy มีความสุขดีครับเดินทางไปไหนก็ เรียกว่าสำเร็จนะครับในสิ่งที่เราต้องการการไปไหนในสิ่งที่ง่ายๆคือวันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการทำเรื่องสำคัญ จะเดินทางจะทำงานจะแก้ปัญหา จะนัดพบเจอคนสำคัญวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับในการพูดคุยเจรจาเรื่องผลประโยชน์ต่างๆนานาดี บางทีถ้าใครที่มีเรื่องเดือดร้อนจะขอให้ใครช่วยเหลือก็สามารถคุยได้นะครับช่วงนี้ระวังนิดนึงมันมีดาวอังคารกับดาวพระศุกร์โคจรตำแหน่งมรณะนะครับมันมีนัยยะอย่างคือระวังเข้าของเครื่องใช้ ช่วงนี้ทั้งของส่วนตัวหรือของในครอบครัวครับมันสูญหายเสียหายหรือพังนะครับอย่างที่2ช่วงนี้ดาวพระศุกร์โคจรมรณะนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของ ระวังคนใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายนะครับหรือคนในครอบครัวป่วยไข้ไม่สบายนะฮะและเข้าของเครื่องใช้บางอย่างมันเสียมันหายมันหมดนะครับซื้อของระวังด้วยของที่มีตำหนินะฮะอันนี้ต้องระวังเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยแล้วกันนะ แต่เรื่องอื่นๆไม่น่ากลัวครับ เงินนะฮะระวังเรื่องของการใช้ต้องดูดีๆละเอียดเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่าเรื่องงานข้อดีอย่างฮะช่วงนี้ถ้าใครทำงานเนี่ยมันมีข่าวดีนะหรือว่าผลสำเร็จดีนะครับ ฉะนั้นถ้าเราหวังผลเรื่องงานในรูปแบบต่างๆของวันนี้นะครับสำเร็จดีฮะหรือถ้าใครมีจ็อบพิเศษ แล้วก็จะเป็นค้าขายหรือทำอะไรก็ตามจะมีกำไร มีข่าวดีๆเข้ามานะครับให้ชื่นใจนะฮะโอเคเนาะแบบนี้เนาะ แล้วก็ต่อมาครับนี่ผมวงเล็บนิดนึงถ้าใครที่วันนี้ไม่ได้ทำงานนะครับ แล้วจะไปไหนมาไหนให้เผื่อเวลา อาจจะเจอคนผิดเวลาหรือเปลี่ยนการนัดหมายหรือถูกเทนะครับก็ต้องระวังนิดนึงแล้วก็ มีความหงุดหงิดระหว่างทางนะครับอาจจะเดินทางแล้วรถติดหรือมีปัญหาขลุกขลักอะไรนะฮะเนี่ยคือสิ่งที่ต้องระวังนะครับแล้วก็ต่อมาดูเรื่องของถ้ามองเรื่องความรักนะครับ ช่วงนี้ถ้าต้องเตือนก็คือ 1. ระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายครับดูแลสุขภาพร่างกายแฟนนะครับข้อ2นะครับช่วงนี้แฟนไม่มีเวลานะครับบางทีก็อาจจะมีเวลาให้เราแค่ครึ่งวัน และอีกสักครึ่งวันเขาก็มีภารกิจยุ่งๆนะครับแต่บางบ้านนี่วันนี้แฟนทำงานนะฮะก็มีนะครับแปลว่าวันนี้อาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจบางเรื่องเกี่ยวกับความรักหรือแฟนนะครับ แต่เดี๋ยวก็มีวิธีแล้วก็เคลียร์แล้วก็กลับมาแฮปปี้กันดีนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้เวลาที่มีกันน้อยลงหรือบางทีนะผมต้องบอกไว้ก่อนว่ามันจะมีเหตุให้เข้าใจผิดนะครับต้องเตือนไว้นะครับช่วงนี้เลยฮะ ระวังการเข้าใจผิดบางทีเขาทำอย่างหนึ่งแล้วเราแปลความหมายอีกอย่างหนึ่งฉะนั้นช่วงนี้อย่าเพิ่ง ตัดสินใจหรืออย่าเพิ่งรีบตัดสินอะไรเกี่ยวข้องกับแฟนนะฮะไม่ว่าคำพูดหรือการกระทำเขาบางทีเขามีความกดดันอะไรบางอย่างอยู่นะฮะแปลว่าอะไรแปลว่าเนี้ยถ้าเรื่องความรักนะครับ พยายามคุยดีๆไปไหนมาไหนไปไหนมาไหนด้วยกันก็ดีหรืออย่างน้อยช่วยเหลือดูแลกันและกันนะครับแล้วก็พยายามให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับโอเคนะ หลักๆผมมองว่าวันนี้ทั้ง3ราศีฮะไม่ค่อยมีอะไรที่น่ากังวลนะครับมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่มองแล้วมันเคลียร์ได้หมดนะฮะมันก็เลยฟังแต่ละเรื่องไปเก็บไปรายละเอียดไปนะครับในช่วงนี้นะ แล้วก็ต่อมาครับ เดี๋ยวนิดนึงถ้าสุขภาพร่างกายระวังโควิดนะฮะหรือไข้หวัดนะฮะหรือหวัดใหญ่นะครับจะเริ่มมาแล้วนะฮะโอเคนะครับต่อมา ดูบทสรุปครับคนราศี เมษนะฮะเสน่ห์เมษเสื้อผ้านะครับ วันนี้ดีเลยครับ สีสันสว่างสดใสเข้าไว้ฮะเน้นความสว่างสดใสเป็นพิเศษ ใบหน้าวันนี้สดใสเหมือนกันนะครับ วันนี้เน้นๆเลยนะครับ เรียกว่าถ้าแต่งหน้าก็ให้แนวดูแบบสว่างตาสบายสดใสอบอุ่นก็ได้นะครับนี่คือจุดเด่น กิจกรรมต่างๆฮะคนราศีเมษวันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ใจร้อนนะครับ คิดอยากทำอะไรหลากหลายอย่างเลยฮะในวันเดียวกันอะไรทำได้ก็ทำนะแต่อย่าใจร้อนนะครับแล้วก็อย่างนึงคือช่วงนี้มันทำอะไรได้ สำเร็จนะฮะฉะนั้นถ้าคุณจะมีเรื่องใหญ่ๆเรื่องสำคัญสำคัญ จะเอามาทำวันนี้หรือเคลียร์วันนี้หรือต้องตัดสินใจวันนี้ก็ยังได้นะครับ เอ่ยปากช่วงนี้ขอให้ใครทำอะไรให้โอเคประสบความสำเร็จดีครับวันนี้ระวังเรื่องการเลื่อนนัดผิดนัดเล็กน้อยนะครับหรือว่ามาไม่ตรงเวลานะฮะหลักๆประมาณนี้แหละ แล้วก็อีกประการนะครับในช่วงนี้จริงๆคาดหวังเรื่องเงินทองได้นะใครค้าขายใครทำกำไรหรืออยากซื้อของอะไรที่อยากได้มานาน อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเงินนะครับ ไม่ว่าจะรับเข้ามาก็คือซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน หรือใช้นะฮะเจอของถูกใจอยากซื้อของสำคัญ ดีทั้งคู่นะครับในช่วงนี้ฮะแปลว่าถ้าจำเป็นต้องใช้เงินหรือหมุนเงิน ก็สำเร็จนะครับอย่างที่เราต้องการนะฮะแล้วก็ประการต่อมาระยะเนี้ย คนราศีเมษดาวพระเกตุโคจรทับนะครับพระเกตุเนี่ยเป็นดาวแห่งเซนส์นะฮะช่วงนี้เซนส์แรง ความรู้สึกต่างๆแม่นยำ บางทีเรื่องบางเรื่องเราไม่รู้ว่ามันยังไม่เกิดนะฮะแต่เรารู้สึกได้ว่ามันจะเกิดแบบดีหรือร้าย เนี่ยฮะสิ่งที่เรารู้สึกได้นะครับหรือตัดสินได้เนี่ยมันแม่นยำนะฮะฉะนั้นช่วงนี้พอจะเชื่อความรู้สึกของตัวเองได้นะครับโอเคนะ นิดนึงฮะช่วงนี้คนราศีเมษใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับช่วงนี้ ระวังเขาป่วยเขาไม่สบายหรือว่าเขาอาจจะมีเรื่องแบบดื้อๆหรือว่าแสบๆหน่อยนะฮะก็เข้าใจนิดนึงเนาะโอเคครับต่อมาชาวราศี พฤษภนะครับ เสน่ห์พฤษภเสื้อผ้านะครับวันนี้ก็เน้นสีเข้มๆนะฮะโหงวเฮ้งเด็ดใบหน้าวันนี้ใบหน้าเข้มๆนะฮะหรือแต่งหน้าแบบแนวดูสุขุมดูเยือกเย็นดูเข้มๆหน่อยนะครับ กิจกรรมต่างๆวันนี้เป็นวันที่ชาวราศีพฤษภมีดาวพระจันทร์โคจรทับอันนี้ดีนะฮะพระจันทร์เนี่ยมาจากสหชาวันนี้อาจจะเป็นการเข้าสังคมหรือเดินทางนัดพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาหรือทำกิจกรรมอะไรสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเงินทองหรือว่าทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องนะครับวันนี้เด่นนะครับสำเร็จนะครับวันนี้มีข้อดีคืออาจจะมีข่าวดีๆที่รอคอยนะบางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ๆแต่ว่าวันนี้มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะแล้วก็มีเรื่องบางอย่างที่ทำให้เราสบายใจหรือใจฟูนะครับก็โอเคนะฮะวันนี้นะโอเคครับต่อมาฮะชาวราศี เมถุนนะครับ เสน่ห์เมถุนเสื้อผ้านะครับวันนี้เน้นเรียกว่า two-tone 2สีนะฮะโหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้ใบหน้าเกลี้ยงเนียนนะครับยิ้มแย้มแจ่มใส คิดสิ่งใดทำอะไรก็วันนี้ครับถ้าแต่งหน้านะต้องบอกว่าเน้นทั้งเกลี้ยงเนียนด้วยแล้วก็หน้าตาสดใสสดใสแล้วก็เปิดหน้าผากนะฮะร่างกายกลิ่นหอมนะครับช่วงนี้เน้นๆหน่อยเพราะว่าอาจจะได้เจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานหรือเจอผู้ใหญ่หรือทำกิจกรรมอะไรพิเศษพิเศษนะครับมันจะมีความประทับใจนะฮะในช่วงวันนี้ก็เน้นเสน่ห์ในร่างกายหน้าตาสักหน่อยนะครับกิจกรรมต่างๆของราศีเมถุนครับวันนี้เป็นวันที่เหมาะ กับการทำเรื่องสำคัญนะครับวันนี้ถ้าคุณจะเดินทางไปไหนมาไหนทำอะไรก็ตามดวงมันมีแนวโน้มสำเร็จนะครับเพียงแต่ว่ามันมีอารมณ์เบื่อๆหน่อย แล้วก็มันต้องปั๊มอารมณ์ขึ้นมาหน่อยบางทีวันนี้คุณอยากจะพักผ่อน แต่ไม่ได้มันมีกิจกรรมหรือต้องไปไหนหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยฮะมันจะมีแบบฝืนๆอารมณ์หน่อยนะครับแต่ผลของการทำกิจกรรมต่างๆของวันนี้ไม่ว่าจะไปไหนทำอะไรนะฮะถือว่าดวง happy มีความสุขดีนะครับ ระวังการเดินทางนิดนึงเผื่อเวลาหน่อยฮะบางทีอาจจะเป็นไม่เรากับเขานะฮะผิดเวลานะครับเรื่องใหญ่ๆเรื่อง น่ากลัวไม่มีนะครับวันนี้ทั้ง3ราศีฮะโดยรวมเป็นวันที่ค่อนข้างจะเรียบๆง่ายๆหรือว่าอาจจะมีเรื่องอะไรที่ตื่นเต้นหน่อยนะฮะแต่ว่าไม่ได้อยู่หรือว่าไม่มีเรื่องอะไรแย่ๆร้ายๆนะครับโอเคนะครับมัน control ได้นะฮะโอเคครับจบครับขอบคุณที่ติดตามครับถ้าที่ฟังช่วงกลางคืนก็ขอให้หลับสบายนะฮะหลับฝันดีแล้วก็มีความสุขนะครับใน การนอนหลับนะครับส่วนท่านที่ฟังนะครับวันรุ่งขึ้นก็ขอให้มีความสุขนะครับเดินทางปลอดภัยมีเรื่องดีๆรวมถึงมีเงินทองเข้านะฮะใน วาระต่างๆขอให้มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ 1. คนช่วยเหลือหรือ 2. มีเรื่องที่เป็นมงคลให้เราได้ยินได้ฟังนะครับจากนี้ไปด้วยนะไปแล้วครับมีความสุขมากครับเป็นกำลังใจเสมอครับลุยสู้กันต่อวันนี้ครับสวัสดีครับ